ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญเลยที่มาเลเซียได้มาเล่าให้ฟังนะ คือผมจะบอกว่ามาเลเซียเนี่ยเจ็บนานมาก เขาบอกกันว่านะครับ ไทเรลมาเลเซียเนี่ย เขา พูดกับ The Atlantic ที่ผมเอามาเล่าเนี่ยคือบทสัมภาษณ์ของ The Atlantic มาเลเซียได้พูดคุยนะครับกับหมอ ก่อนที่จะผ่าตัดหัวเข่าในวันนั้น หมอบอกว่าผมจะมีชีวิตใหม่ คือการผ่าตัดหัวเข่าเนี่ยจะมีชีวิตใหม่ พอผ่าตัดเสร็จ ผมเริ่มกายภาพบำบัด แต่มันไม่โอเค การผ่าตัดนั้นไม่โอเค หมอก็เลยบอกว่า งั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่ นั่นก็คือความผิดพลาดร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัด มันเป็นบทเรียน มาเลเซียกล่าว ผมคิดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถูกเขียนไว้กับผมหมดละ